ถึงแม้ว่า กุ้งนั้น จะเป็นลูกวงของเกรียงไกรปรีดากูล แต่วันหนึ่ง กุ้งอยากให้แม่ ทำให้กุ้งนั้น เป็นเหมือนกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวัน จะได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะลูก มีอะไรล่ะ ที่แม่ทำให้ลูกกุ้งของแม่ไม่ได้อะ แต่ก่อนอื่น ลูกกุ้งต้องรำพม่ารำขวานให้แม่ดูก่อน
สวัสดีครับ
แล้วแม่จะมีรางวัลให้ลูก
ได้ครับ ตอนนี้ กุ้งอยากให้คุณแม่ ไปนั่งดูกุ้งที่ลิงไซต์
ลิงไซเลยเหรอลูก แต่แม่อยากจะให้กุ้งอะไซแม่มากกว่า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขวาล่ะ ขวาล่ะเฮ้ย
แม่ผิดหวังในตัวลูกมาก
ตกใจหมดแล้ว นี่ครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ท่านที่เชื่อว่า มะนาวป้องกันงูกัดได้ อย่าไปเชื่อนะครับ นี่ครับหนังสือพิมพ์เซ็นเสียเย็บเป้าครับ ฉบับเช้าของฮ่องกงแจ้งมาว่าแม่ค้าขายมะนาวถูกงูเห่ากัดตายคาเข่งมะนาว เพราะมีงูเห่าไปขดอยู่ในเข่งถึง3 ตัว <laughs> แต่วันนี้เรามีพระสมเด็จครับ แต่ไม่ได้มาจำหน่าย เอามาเพื่อให้ท่านรู้ว่าของเราก็มี อับปีเอ้ย อับดุลเอ้ย <laughs> นี่คือร่างที่ไร้วิญญาณของอับดุล จากนี้ไปครับท่านผู้ชมผมจะชุบชีวิตของอับดุลด้วยไฟแห่งสวรรค์ ดู เจ้าจงมีชีวิต กูพลาดอีกแล้ว เมื่อไหร่กูจะได้เป็นเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
จะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามตอนอายเขิน <laughs> คนบ้าอะไรไม่รู้เกิดมาหน้าตาดีชิบหายเลยวะ
พี่ครับ
<laughs> น้ำหอมจะหน่อย
พี่ครับสวัสดีครับ
อ้าวไอ้น้องว่ายังไง
โอ้โหพี่แต่งตัวเท่มากเลยอะ
<laughs> ขอบใจ
ผมมีปัญหาอยากจะถามพี่สักนิดนะครับ
เรื่องอะไรวะ
ระหว่างแก้วแหวนเงินทองสูทเท่ๆของพี่และชีวิตของพี่เนี่ยพี่จะเลือกอะไรครับ
อันแน่ เอ็งพูดตลกก็เป็นด้วยเหรอเนี่ย คนอย่างพี่นะน้อง ตัวตายไม่เคยกลัวขอให้มีชีวิตอยู่ก็แล้วกัน
ขอบคุณทุกท่านซึ่งกรุณาให้การต้อนรับกับเสียงปรบมือศิลปินของเรานะครับ อันดับต่อไปจะให้ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านได้พบกับนักร้องรางวัลมาลัยทอง จากลูกทุ่ง 95 FM ขอเชิญท่านพบได้ณบัดนี้
เธออยู่บางแค เธอช่วยแขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู
เฮ้ย ไอ้นั่นมันเป็นใครวะน่ะ
ไม่ทราบครับคุณมังกอก
อ้าว แล้วนักร้องดาวรุ่งกูมันหายหัวไปไหนวะ
ชวงตรูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ด ไปอยู่เชียงใหม่
อุ้ย
อ๋อพี่
ใครทำอะไรยังไงเนี่ย
ช่วยด้วย
อุ้ยใครทำอะไรบ้าๆอีกจ้าฮะดูสินะดูสิดูสินายดูสิแกแหวนสร้อยแหวนเงินทองโนกรบอ่ะ
อุ้ย นกรบนกรบ
เออไม่หายโอ้ยนะโอ้ยโนทองกระนอง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยนกระแตงระตองดูโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย นี่เรามันทำยังไงเนี่ยฮะมันเอาอะไรไปจ้า
มันบ้าหรือเปล่าพี่มันมาทำกับผมได้ยังไงเนี่ยผมเนี่ยนักร้องหน้าตาดีหุ่นดีสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วไม่น่ามันทำกับผมเลยพี่เอ้ย
ทำไม โอ้ยคอยจ้านายเอ้ยเป็นเท่นางคิดไอ้จ้าจ้าจ้า
เวจะกวดไอ้เนี่ยเวจะกวดจริงๆเลยเนี่ยเวจะกวดแม่เนี่ยหนู
มันไม่จะกูดมันไม่จะกูดหรอกเวียมันจะกูดแต่เองอ่ะบ้า
ทำไมอ่ะ ทำไมทำกับเขาอย่างนี้ สักวัน เขาจะเป็นสายันสัญญาให้ได้
โถ่เว้ย คนจนไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย